เกลียดอะระวังพุงเขียม อ้วนขึ้นเหรอใช่อ้วนขึ้น อืดได้แหละทีนี้ แบบว่าใกล้กล้องไป อ้วนขึ้น เออเออ มึง
รู้ไม่ได้ไม่มีใครว่าจริงแต่ว่า
กูให้ดูมึง
จะลงกับปีหน้า เยอะ นะ มันแค่ร้อยกว่าโล เอกเอ็มวีเนี่ย คนเหนื่อยจัง เหนื่อยกับถ่ายรูปอะไร
เสื้อบางไปไหม หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ อุ้ยมันมีอะไรพุกฉลองอะไรนี่ จระเข้ลงน้ำไปแล้วครับ ว่ามันขึ้นอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะนะ
ไม่รู้ มันขึ้นอีหยังบลู อะไรนี่
คือมันเป็นเกมหรือเปล่าหรือว่ามันจะได้ตังค์
ไม่ ใช่ เอาเสื้อมาคุมไหมพี่กี้หนูลงหนึ่ง ไม่เป็นไรมีแต่พี่กี้ พุงออกใช่พุงออก
ถึงด้านโชว์ด้วยนะ
พุงออกหนักมาก ฮะ ไม่รู้ คุยคุย ขำอะไรกันวะ ขำอะไรกันเว้ย
ต้องก็วิตามินซีประกอบเลย
ไปว่ายน้ำก่อนดีกว่า ไปว่ายน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาใหม่
อยากใคร
ให้เขาให้พี่ให้พี่สอนว่ายน้ำก่อน
ซื้อซื้อซื้อ ไม่ไม่ไม่มัน
ไปอีกแหละอะไรพิงกี้จะว่ายน้ำกับหนูใช่ไหม แต่น้ำตรงเนี้ยมันลึกอ่ะเนี่ย หนาวจัง